กรรมการที่เคารพทุกท่านและสวัสดีคุณครูทุกท่านนะคะ ก็วันนี้ขออนุญาตนำเสนอผลการปฏิบัติงานเพื่อประกอบการเลื่อนขั้นเงินเดือน แล้วก็นำเสนอผลการดำเนินงานตามข้อตกลง พี เอ ค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นก็ขอรายงานการปฏิบัติงานครูนะคะในรูปแบบ พี เอ นะคะ ของนางเพ็ญประภาทองบ่อค่ะ การดำเนินงานตามข้อตกลงด้านการจัดการเรียนรู้ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ดำเนินการ ทำข้อตกลงในเรื่องของการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชาประวัติศาสตร์ บูรณาการเขาสวาย ในหัวข้อทักษะทางประวัติศาสตร์นะคะ ด้วยโมเดล ทู พา แซด ค่ะ ก็ได้ดำเนินการตั้งแต่ เดือนตุลานะคะ จนกระทั่งถึงปัจจุบันก็ได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้กับนักเรียน นำนักเรียนเข้าศึกษาแหล่งเรียนรู้สถานที่จริงนะคะ แล้วก็นำกระบวนการทักษะต่างๆ ร่วมกับคณะครูในโรงเรียน ด้วยการดำเนินโครงการปั่นไปเรียนรู้นะคะ ที่เขาสวายนะคะ แล้วก็นำมาจัดกิจกรรมให้สอดคล้องกับสาระการเรียนรู้ประวัติศาสตร์นะคะ ซึ่งได้ดำเนินการ จัดทำข้อตกลง แล้วก็นำเสนอแผนให้สอดคล้องกับโครงสร้างหลักสูตรประวัติศาสตร์ แล้วก็นำเสนอท่านผู้อำนวยการเพื่อที่จะได้ทำการแนะนำปรับเปลี่ยน เนื้อหาสาระนะคะ แล้วก็มีการพัฒนารูปแบบแผน แล้วก็สรุปมาเป็น แผนการจัดการเรียนรู้ที่ใช้และเหมาะสมกับนักเรียนชั้นป หก นะคะ ซึ่งในการดำเนินแผนในครั้งนี้ก็ได้ดำเนินแผนตามขั้นตอนสี่ สี่ขั้นตอนนะคะ ก็คือ มีตั้งแต่ขั้นนำนะคะ ก็พานักเรียนร่วมกิจกรรม โดยนำวิดีทัศน์ที่เกิดขึ้นจากการจัดกิจกรรมของนักเรียนเองมาใช้ แล้วก็อยู่ในช่วงของขั้นสอน ขั้นสอนก็จะมีการจัดกิจกรรมแบบ Active Learning นักเรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรม จัดการเรียนการสอนโดยใช้ชุดกิจกรรม เป็นชุดกิจกรรมที่คุณครูสร้างขึ้นจากแหล่งหลักฐานทางประวัติศาสตร์เขาสวายนะคะ แล้วก็แหล่งหลักฐานอื่นๆ มีเป็นเอกสารหมายเลขชุดทั้งหมด แปด หมายเลขนะคะ ซึ่งนักเรียนศึกษาเอกสารแล้วก็ทำกิจกรรมแลกเปลี่ยนกัน มีการประเมิน ผลการปฏิบัติงานของตนเอง และครูเป็นผู้ประเมิน โดยการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ก็จะเน้นในเรื่องของทักษะทางประวัติศาสตร์ ซึ่งมีตั้งแต่การ ศึกษาสภาพปัญหารวบรวมข้อมูล แล้วก็สืบค้น ทักษะแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ ตรวจสอบข้อเท็จจริง แล้วก็การรวบรวมนำเสนอ ก็เด็กๆก็สามารถเรียนรู้ทักษะกระบวนการได้เป็นอย่างดี สำหรับด้านการประเมินผลก็เน้นวัดทักษะสมรรถนะทั้งสี่ทั้งห้าด้านนะคะ แล้วก็เน้นวัดคุณลักษณะอันพึงประสงค์ แล้วก็วัดความพึงพอใจของนักเรียนค่ะ ส่วนด้านสามเรื่องของการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ก็ได้ดำเนินงานตามที่ได้รับมอบหมายจากทางโรงเรียน แล้วก็ได้อบรมความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ร่วมกับสำนักงานเขตทั้งการอบรมแบบออนไลน์ แล้วก็ การเป็น คุณครูผู้ร่วม ในการเป็นกรรมการต่างๆ ตามที่เครือข่ายมอบหมายค่ะ ถัดไปค่ะก็จะเป็น ในด้านของข้อตกลง ที่ระบุนะคะ ก็คือประเด็นท้าทาย ตามข้อตกลงในเอกสารก็คือการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชาประวัติศาสตร์เขาสวาย โดยใช้ชุดการเรียนรู้เรื่องแหล่งหลักฐานทางประวัติศาสตร์ตามรอยเขาสวาย และจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ด้วยโมเดล ทู พาแซบ ของนักเรียนชั้นป หก โรงเรียนบ้านกระทมตามรายละเอียดที่ได้เรียนแจ้งเมื่อสักครู่นะคะ อันนี้เป็นขั้นตอนการดำเนินงานก็ศึกษาเอกสาร แล้วก็จัดทำหน่วยการเรียนรู้นะคะ ห้าแผน แผนละ หกสิบ นาที จัดทำแผนเสร็จแล้วก็จัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามลำดับค่ะ ส่วนผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ร้อยละแปดสิบของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชาประวัติศาสตร์เพิ่มสูงขึ้น ผลลัพธ์เชิงคุณภาพก็คือนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีความรู้ความเข้าใจ มีทักษะด้านต่างๆ มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ทักษะที่เน้นในวิชาประวัติศาสตร์ก็คือทักษะด้านประวัติศาสตร์ค่ะ แล้วก็ได้จัดทำเล่มรายงานเพื่อนำเสนอผลลัพธ์การจัดการเรียนรู้ ที่เกิดขึ้นจากกิจกรรมที่ปฏิบัติค่ะ ค่ะ อันนี้จะเป็นข้อตกลงของการนำเสนอ พี เอ และนอกจากนี้ก็ในช่วงภาคเรียนที่สองก็จะเป็นเรื่องของการรับการนิเทศ การจัดการเรียนรู้ก็จะทำในเรื่องของรายวิชาภาษาไทยนะคะ ซึ่งในรายวิชาภาษาไทยก็ได้ มีส่วนในการทำสื่อแล้วก็นวัตกรรมออกแบบการจัดการเรียนรู้ เป็นนวัตกรรมของเครือข่าย แล้วก็สามารถพัฒนานักเรียนในด้านรายวิชาภาษาไทย แล้วก็ส่งนักเรียนเข้าร่วมแข่งขัน วันภาษาไทยได้รับรางวัลในเรื่องของการจัดทำหนังสือเล่มเล็ก รางวัลเหรียญทองระดับเครือข่าย แล้วก็ ส่งนักเรียนเข้า แข่งขันการคัดลายมือก็ได้รางวัลรองชนะเลิศในระดับเครือข่าย ส่วนด้านสาระประวัติศาสตร์ก็ได้ส่งคลิปการนำเสนอของนักเรียนในเรื่องของ การหน้าที่พลเมืองศาสนาศีลธรรมและประวัติศาสตร์ ซึ่งเป็นคลิปการนำเสนอผลงานของนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองระดับเครือข่ายเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนการปฏิบัติงานอื่นๆก็ได้ดำเนินงานตามที่โรงเรียนได้รับ ได้มอบหมาย แล้วก็ ขอบคุณคุณครูที่มีส่วนในการดำเนินกิจกรรมและโครงการ ในภาคเรียนที่ผ่านมาจนสำเร็จลุล่วงด้วยดีค่ะ ขออนุญาตจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ